ถึงแล้วครับโอ้ วันนี้มากับไตตีนะครับ มือไม่พายเท้าลาน้ำได้ไหม
คาดว่าอังโจน่าจะมีตัวครับผม
โอเคครับผมถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่นะครับถึง หมายที่ว่าฟิชชิ่งบายตีเคยมาถล่มอังโจนะครับ
ฝูงอังโจนะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหมนะได้ชมหรือเปล่า ถึงแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาตกปลาทรายกันที่ หน้า อะไรหน้าพงพาง
หน้าผมฟัง
หน้าพงพางนะครับเกาะยอ
โอ้ยผมขาวผม
สงขลานะครับผม
มากับฟิชชิ่งบายตี
นี่นะครับผม
กินกับฟิชชิ่งบายตีครับผม
เจ้าเดิมไปแล้วครับ
วันนี้พา
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
มาตกปลาทรายนะครับผม
เขาบอกว่า ช่วงนี้ปลาทรายเยอะนะครับ
สายรายงานมาครับว่าปลาทรายอยู่ครับช่วงนี้
นี่ครับใช้เป็นเหยื่อกุ้งนะครับส่วนของผมก็ใช้เป็น2ตาครับ ของอาตีใช้เบ็ดตาเดียว
ขี้โกงครับใช้สองตาขี้โกงครับผม
มารับชมกันครับ เมื่อกี้ วางเบ็ดไปยังไม่ทันได้ตั้งกล้องนะครับ ได้หัวม่วงมาตัวหนึ่งครับเร็วเร็วเร็ว
โอ้มาเลย โอ้
อยู่แล้ว
อยู่ครับผม
อยู่แล้วครับผมโอ้สู้สู้
โอ้หัวม่วงครับหัวม่วงครับตัวนี้หัวม่วงแน่นอนครับผม
สู้สู้
โอ้ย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  โอ้ย ไซใหญ่ไซใหญ่ไซใหญ่ ไซใหญ่ครับไซใหญ่ครับเดี๋ยว ตัดฉากก่อน
โดนเลยครับนาตีโดนแล้ว โดน มีเปิดเบรกด้วยมีเปิดเบรกด้วย
โอ้ย โอ้ยเล่นยากครับเล่นยากครับตัวนี้
มีซ้ายมีซ้าย
โอ้
โอ้ยอยู่ครับผม
ยอยู่ครับผมโอ้ยกินบอก
อยู่ครับผมโอ้ย
โอ้ยสู้ยังครับตัวนี้สู้ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
มาแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอ้ย มันแล้วครับมันโอ้
โอ้โห
ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โคตรแม่เท่าม่วงครับผมโอ้ย
ยโอ้ย โอ้ยของผมหลุดไปแล้ว
ไอ้ยา
หลุดไปแล้วครับผม
โอ้เท่าแม่เท่าม่วงครับผม
เอาใหม่เอาใหม่ครับหลุดไปแล้ว
ยอด มันก็ไหน
ใช่อ๋ออยู่นี่ มึงตัดเงี้ย
ตัดแล้ว ไม่ตัดโยไปไหนก็งานเข้า
ต่อยแล้วครับต่อยแล้ว อยู่ครับผม อยู่ครับผม
หัวม่วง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  หัวม่วงแน่นอน
อยู่ครับผม
มาลองกี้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 กันนะครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสู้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  โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ผมไม่ลงแบบนี้นะครับผม โอ้ยสู้ยังครับหัวม่วง
โอ้ย โอ้ย
สู้จริงๆครับหัวม่วงนี่
มันครับผม คนดูมันไม่มันไม่รู้แต่ผมมันครับ ผมมันครับ
โอ้โหมาครับมาครับมาครับ
โอ้
โอ้ยไม่เท่าหัวม่วงอีกครับผม
ย โอ้ มาแล้วเกี่ยวคอปากมาแล้วครับผม
โอ้ย ตัวนี้ขอบปากเก็บแกะง่ายครับตัวนี้สุดยอด
ไปตกกันต่อเลย หนุกเลยครับผม คนดูสนุกไม่สนุกคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่สนุกก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ
พวกคนตกสนุก
เพราะคนตกสนุกอยู่คนเดียวเลย นี่ครับผมวันนี้เอาชุดแคโรมาตกปลาหัวม่วง มันก็มัน อีกแบบหนึ่งครับ ตั้งใจจะมาตกปลาทรายครับสรุปได้ปลาทรายคนละตัว ที่เหลือหัวม่วงล้วนๆครับ
ม่วงเข้าฝูงครับผมม่วงเข้าฝูง
ต่อยแล้วครับต่อยแล้วครับ
เอาเลยครับของที่เป็ด
ต่อยแล้วครับต่อยแล้วครับ น่าจะปลาทรายครับตัวนี้ ไม่อยู่ครับผม
โดน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต่อเลยครับต่อเลยครับของน้าตีต่อเลยครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ ต่อเลยครับผมต่อเลยครับผมผมต่อเลยครับผม
ผมร้อนมันเย็นมาแล้วครับ
ต่ออีกแล้วครับผมต่ออีกแล้วครับผม ทีหนึ่งเงียบ ต่ออีกแล้วครับผมต่อเลยให้มันลากไปก่อนครับให้มันกลืนไปเลยครับ ไม่เป็นไรตาเบ็ดเราเยอะ
เยอะนะครับมีสิทธิ์ตายครับผม
เดี๋ยวค่อยขี่เรือไปซื้อร้านตองเจฟิชชิ่ง
ไปจอดหน้าร้านเลยครับ โอ้ยอยู่ครับปลาทรายแน่นอนตัวนี้
อยู่ครับผม อะไรวะทำไมมันหนักมันมาทื่อๆยังเหมือนในโค้งเลยวะ
ปลาทรายไหม
อดี
โอเคของอ่ะ ปลาหัวโม่งนี่แหละ
ทำไมมันออกข้างแบบนั้นน่ะนั่นไง ว่าแล้ว
ปลานางลม
มาแล้วครับผม ยาบำรุงกำลังชั้นดี บาการัง เฮ้ย สงสัยไหมครับเรามาตกกลางเลแต่ทำไมเราเคลี้ยงไปตรงอื่น เพราะอะไรครับนาตี
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับหย่อนเอาก็ได้ครับจริงๆ นี่ครับหย่อนเอาก็ได้ครับหย่อนให้ดูนะครับผม
ไม่รู้ นี่ครับ นี่ครับ
ไอ้เหี้ยเอา
มาแล้วผม
ไอ้นู้นไอ้ปลา
ดอกหมาก
ดอกปลาหมาก
ดอกหมากหัวบี้หัวบี้ดอกหมากครับผม
ดอกหมากมาแล้ว
ลงถึงกินเลย
ลงหวดเลยครับผม มีลุ้นมีลุ้น ผมรู้แล้วครับผมกินแล้ว
ต่ออีกแล้วครับต่ออีกแล้วครับ
โอ้โหลงปุ๊บหวดเลยครับผมกินลายเต้ครับ ผมเต้ไปจริงแล้ว
ต่ออีกแล้วครับต่ออีกแล้วครับ
หน้าเป็นดอกหมากหรือเปล่าครับต่อไปนี้
ไม่อยู่ครับ
เนื้อของผม2,000นะครับ ไม่กินให้เลย
เม็ดแล้ว
หัวหมดแล้วก็ไม่รู้ครับผมนี่ครับ อยู่แล้วครับปลาไฟครับมาถึงจอดไม่ถึง
เสี้ยววินาที
30 วิครับผมตีไปเลยกินเลย
มันหลอนให้ผมไปมัดหัวเรือนะครับ
โอ้โหมาแล้วครับตัวแรกครับผมเลิกงานยามดีครับผม
หมอไม่กินไหมนี่
โอ้
มาแล้ว
มาแล้วครับปลาทรายปลาทรายคืนอีกแล้วครับผม อือหือ 2,000ทำท่าไม่ทัน พันเดียว ไปอย่างเดียว
ต่อแล้วครับต่อเร็ว เฮ้ย ตกแล้วครับตกแล้วครับตกแล้วครับ
อยู่
ไม่อยู่ครับผม ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กก็ไม่เอาครับเราคัดใจ
ผมทำท่ากี่กาครับผม แกะมากินที่เขาดักดักดักไอ้นั้นเลยนี่
ต่อเลยครับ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 
เอาอยู่รอบนี้อยู่
ไม่อยู่
เห็นไหมไม่อยู่วะ
ตาเบ็ดใหญ่เกินกลับไปเอาตาเล็กที่เจไป ไม่อยู่นะครับ
อะไรเลยไม่อยู่เลย
มันมาหลอนกินกุ้งไปแล้ว มันขึ้นมา ผมจะวัดไอ้ฟันหักเลยนะครับ
โอ้ย
นี่มันลากเลยไม่อยู่ทำไมวะ หรือเบ็ดมันใหญ่เกินวะ ทำท่าเริ่มไม่พอใจเลยครับ เริ่มมีปากเสียง เป็นมาวางไว้หน้าผม
พอปลากินนี่ลืมร้อนไปเลย โอ้อยู่ วัดกินตอนไหนเนี่ย อยู่เฉยอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
นี่ลากมาอยู่ อ๋อ
คืนไหม
มืออีกแล้วครับผม
เดี๋ยวเอาถ่ายให้ดู ไหนอะอันนู้น
อยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้ว
เอาหลุดแล้ว
อยู่แล้วครับผมลงก็กินเลยครับผมโอ้โห ลง แค่แตะถึงพื้นนะครับเอาเลย ดูแล้วครับปลาทรายมันอยู่ไหนครับผม โอ้โหมันครับมันครับมันครับ
โอ้ย
ไอ้กังโม่กังโม่กังโม่เราไม่เอานะครับผมไซส์เล็กเกิน
ใส่กระมัง
มาครับผมตัวใหญ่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  สายใหญ่แล้วตอนนี้หรือไม่ก็หัวม่วงครับผม <laughs> ถ่ายอยู่นั่น
ใช่อยู่
ฮะ
ใช่อยู่
ทรายใหญ่น่าจะทรายใหญ่ ฮะพูดเลย อ๋ออยู่
อยู่
มันสนสายครับทรายใหญ่ทรายใหญ่ สนสายเหมือนอินทรีเลยครับผม
ว่าหัวโม่งนี่วิ่งหมดนี้
ไม่ ไอ้ยี่
<laughs> สายใหญ่
สายใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆ อยู่ครับ อยู่โอ้ปลาอะไร
วัวไหมครับวัวไหมครับ
ไม่รู้ว่าวัวหรือโม่ง
วัวหรือโบ้งครับ
วัวหรือโม่งครับผม โอ้ดูทรงน่าจะเป็นโม่งครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นวัวนะครับผม โอ้โห มาครับวัว
แม่มเย็ด
วัว วัววัววัว คลิปนี้เราไม่อยากกินปลาวัวครับเราอยากกินปลาทรายนะครับคลิปนี้ปล่อยครับผม
น่า อะไรมา โอ้โอ้โอ้
ต่อแล้ว โอ้วัวแล้วแบบนี้
วัวแล้วเหล่า
เจอฝูงวัวแล้วครับ
น่าได้ย้ายหมายแล้ว ตกปลาได้วัว
ดูนะครับว่าวัวหรือโคตรทราย
อุ้ย
อุ้ยคังงอครับผม คังงอใส่นี้จะเอาไหม
ปล่อยนะทริปนี้เราต้องการปลาทรายกับปลาหัวม่วงอย่างเดียวครับ ปลาไหนที่เราไม่เอาเรา
ปล่อยครับผม
ปล่อยนะครับ
ไปเลย
ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับใหญ่ด้วยครับอยู่ครับ ไม่รู้วัวหรือโบ้งครับ
โอ้ครับผม
เพื่ออรรถรสนะครับในการเล่นอู้ดีดีดีปลาตอด
ปลาก่อนแล้ว
โอ้ยสู้ครับสู้ครับมาแล้ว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 
โอ้โหครับผม
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้ว
นี่โชว์เลยครับ
มาแล้วหัวบุ้ง
โอ้โหมาแล้ว
อย่าเจออย่างเดียวปวดได้เลย
หัวผม
ตุ๊
ไม่อยู่ไม่อยู่ผมไม่อยู่ครับผมเยอะ
ดครับ
อยู่
หัวบุ้งครับ
อยู่วะ
ตรงนี้มีลุ้นปลาหลายปลาเลยนะครับ อยู่นะครับ อยู่
ไปพ่อ ละเอียดเลย
มาลุ้นนะครับ ปลาอะไรปลาอะไรมันเล่กันกับผม มาเลยกับผมปลาทรายกับผมปลาทราย ปลาทรายโลต้องรอยครับผมแล้วเป็นมาแล้วผม
โจมาแล้วโจ
มาแล้ว
โอ้
มาแล้ว
โจมาแล้ว โอ้โห
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
โจมาแล้วอะไร
ได้มาแบบงงๆอีกแล้ว
จะเก็บเบ็ดกลับมาเช็คนะครับ โอ้โหแล้วตัวใหญ่ด้วย ยังกินนอนครับผม เป็นการกินนอนนะครับ
นี่ครับ ผมก็มาลงอังจอบ้างครับ เห็นพี่ตีโดนผมก็จัดบ้างครับ ยังไงครับพี่ตี
ย่อน ตรงหัวเรือได้เลยครับ
นี่ได้เลย
ครับย่อนตรงหัวตรงหัวเรือเลย
นี่
ใช่ ย่อนลงไปตรงๆเลยครับ เอา
โดนอีกแล้วโดนอีกครับผม
โดนโดนเร็ว ไอ้โจโดนเร็ว ไซใหญ่ไซใหญ่ไอ้โจไซใหญ่
โดนครับผม มาอีกแล้วครับผม
โอ้ โจไซใหญ่มาอีกแล้ว
ตัวไหนตัวที่สองหน้าทัน ตัวนี้หน้าไม่ทัน เอาอยู่เฉย อยู่เฉย อยู่เฉยครับ
โดนครับ ไปมาอีกแล้วครับผม ปลาทรายปลาทรายสวยๆครับปลาทราย
อยู่ไหมอยู่
อยู่ครับผม ตอนนี้ก็
โอ้ย
มาเกมตาแกงนะครับผม
โอ้ย โอ้ย
มาแล้วโอ้ยยองัว <laughs> ตกปลาได้วัวครับผม
เยอะจริงๆครับผมนี่
เอาไว้ตกปลานะครับแต่ว่าได้งัว หัวโป้งครับผม สวิงสวิงสวิง หัววัวไอ้วัว ว่าน่าจะเป็นหัวโป้งแล้ว มาแบบนี้หัวโป้งแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ว้าวว้าว
นั่นไง
เงียบว่ะ ใส่เรือเปลี่ยนเหลี่ยม โอ้ยอยู่ครับอยู่ครับ <laughs> ไม่อยากยกเลยนะครับ
พอตั้งกล้องได้ตัวนี้มาครับ ตอนไม่ตั้งกล้องปลาทรายได้เยอะครับ
แล้วไอ้ไฟ ไอ้งัว
ดูกัน เร็ว
มาแล้ว
นะครับปลาทราย นี่ครับเหยื่อที่เราใช้ก็เป็นกุ้งแดงครับสั่งมาจาก
กุ้งแดง
มาเลเซีย
กุ้งแดงเป็นกุ้งชนิดหนึ่งครับผม
ถ้าตกกับกุ้งขาวจะไม่ได้นะครับ
เอากุ้งแดงเท่านั้นครับผม
ใช่ครับ
ยิ่งแดงยิ่งกิน
วิธีสั่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ออกมาเที่ยงๆเลยไม่ต้องซื้อน้ำแข็งมา
ดูครับ ปลาวัวนะครับผมเอาปลาทรายใหญ่ครับผม โอ้โหของเป้ได้ปลาทรายใหญ่ครับ
นี่ครับผม ไม่เสียชื่อที่ตกปลาทรายมาจาก
นี่ครับผมก็ทรายใหญ่เหมือนกันครับโอ้โหผมทรายใหญ่เหมือนกันครับ
โอ้โห
เพลินอ่ะเพลินอ่ะ
พุงก็พุงนะครับ
ผมก็อ่ะตอนนี้เพลินอ่ะ
โอ้ยชากไปเลยครับผม
ไอ้นี่วัวแม่
ชากไปเลยครับผม กินที่เผลอ
สาย วัวโอ้สายใหญ่
กินที่เผลอครับผม มันกินที่เผลอผมมันกระชากไปเลยครับผม
เอาลงไปไหม เงียบครับเงียบ โอ้อยู่แล้วครับโอ้โหดูของเป้อยู่ครับผมนู่นอยู่ครับอยู่ครับโอ้
อยู่ครับผม อย่าถ่ายเดี๋ยวเป็นปลาวัว
โหปลาทรายครับผมโอ้ยทรายไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
ใหม่เลยครับผม
โอ้สุดยอด
นี่คือวิธีการตกปลาครับไม้แหย่ไป หลุดแล้วครับ เราจะไม่เสียตาเป็น
เอาลงไปไหมครับผม
ต่อเลยครับต่อแล้ว
โอ้ยลอยครับลอยครับ
ต่อแล้วไม่แล้วครับผมไม่แล้วครับผม ไม่แล้วครับผม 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 ไม่แล้วครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยครับโอ้โห
เยอะ
ฟิชชิ่งบาตีเอลครับ
เฮลครับผม
ไป
นี่ครับปลาที่ได้นะครับ
นี่คือผลงานปลารวมของวันนี้นะครับ ตกหน้าดินก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับผม
ปลาทราย
สองคนนะครับปลาสายล้วนๆ
เน้นๆ สองคนกับช่องเป้ Fishing Channel ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับ
ผัดกันเฮลผัดกันยักษ์ครับ
มันตอดแบบ
ลักกินเหยื่อครับ
มัน ตอดแล้วหายตอดแล้วหายครับผม
นี่ครับปลาหัวบุ้งไซส์ใหญ่ๆเบ้งๆแล้วก็ได้อ่างจ้อมา2ตัวครับ
โอ้ แต่ก็ ถือว่าเป็นผลงานที่โอเคเลยนะครับปลาทรายได้แกงหม้อเติมเลยครับ ก็ ประมาณ50ตัวได้ครับผม
โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง PAE Fishing Channel นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
50กว่าตัวได้นะครับ